สวัสดีครับ
ฟ้าว่าเป็นเซเลอร์มูนว่าเป็นเซเลอร์มูนแหมเซเลอร์มูนแม่แล้วเป็นยูทูบใบ้แล้วนะตอนเนี้ยไม่ค่อยพูด
เอออยู่อยู่ไป
บอกอะไรบ่ได้เสียงจะเบิด
เดี๋ยวบอกร้ายแม่ที่ย่างน้อง
แม่ตัวอะไรอ่ะแม่ตัวอะไรข้างบนตัวอะไรอ่ะ
นี่ยังนั่น นี่มันบอกได้ปะ
อะ
ลงมาเดี๋ยวว่าบอลจ่อยว่าบาทกูนะ
เขาเป็นดาราเพลงนี้ค่ะ
วันนี้ไม่ต้องไปเต็นท์กูนะไม่ต้องให้ไป
เป็นอย่าง
ไม่ไปเฉยๆ
บ่ไปก็ได้
อย่าให้เห็นนะแล้วเราจะได้เห็นกีแล้วเราจะได้เห็นกีกัน
ฟิวเชิดเหรอ
<laughs>
ฟิวเชิด
สาวเอมี่แล้วเราจะได้เห็นเบียดแล้วเราจะได้เห็นกีกัน
เออโอเคเดี๋ยว
ฮะ
มันคือตุ๊กตาอยู่แบบอะไรแหละที่ประเทศสหรัฐอะไรแหม่แต่เขาอันแหม่ตุ๊กตายังก่อ
พ่อแหลมสวัสดีครับโอ้ว่าซ้อมเป็นพ่อแหลมแล้วบรรลุซ้อมเป็นพ่อแหลมแล้ว
สมซื่อสมเสียงอีหลี
ซ้อแล้วซ้อแล้ว
บ่ได้เด้ดิ
บอกฟุงเยอะเสร็จแตกหลายเลยฟุกกินหน่อยๆแน่
<laughs> สมซื่อกันยังมาแม่ว่า
บอกมันจะมันจะนุ่งเหลงจะมันจอยอยู่เดี๋ยว
ฮะ
จะมันจะนุ่งเหลงมันจอยอยู่เดี๋ยวว่าแต่จุดเด่นปูมันก็อ้วนแท้
เออเอามึงคือบูลลี่เขา
ย่างอีดีย่างอีดีย่างดีดีย่างดีดีลูกย่างดีดี
แบมมาแบมแบม
แม่หนูเฮาจนหนูเมื่อยแล้วนี่
งาน
เข้าอย่าง
อากาเศร้าเป็นอีกแล้วนี่นั่นเป็น ไอ
I love you นี่ล่ะพี่
โอ้ย
ไอว่าสั่น
เอาคือว่าเอาเกิบมาให้นำแน่
นั่งที่เต้นไอ ไล่หนึ่ง
เกิบอยู่บันได
ฮะ
เรื่องเบื่อบานที่ใส่อีก
ลืมเกิบค่ะ
มื่อนี้ฮอก็ได้สามคลิป
แม่ก็ได้สามคลิปคือกัน
ดีใจน้ำอายนี่นี่ไหมดีใจน้ำอายครับวิกแตก
เลิศ
สายันดีใจน้องเล่าอีลิ
ขยายหอจังกะสี
พญายดวงเด่น
เออลองหายไปโดนเนาะไม่แล้วจังเถื่อ
กับการมาเป็นผู้จัดแล้วมื่อนี้ปอกับไปนอนเฮียนแล้วน่ะล่ะ
เออบอก บอก
แมน
ว่าอยู่เอ้าพ่อใหญ่ดวงเนี่ยมีโอ้ย
อันตอนตอนขายบัตรปอจะโทษว่าไม่ใช่ล้มจะยุ่ใส่จะมาขายบัตรแต่แม่คนถ่าคิ้วเต็มยอดรู้มิตรน้องสาวแล้วขายผู้เดียวก็เลยว่าเอาลูกชายพี่เดชมันว่าบ่ฮู้แล้วอันบอกคนต่อคิ้วถ่ายแมน
ลูกหลายคนแน่นหลาย เริ่มเริ่มมาแต่แม่ไปถ่ายคลิปที่แรกแล้วอัพบ่ได้แต่ทุ่มหนึ่งเริ่มคนมาต่อ
รุ่นล้านตัวนี้รุ่นล้านแตก
จานแตกอยู่นี่แตกแน่นอนคิดว่า
คอยภาวนาให้รุ่นล้านแตกพญายดวงเด่น
คิดว่าแตก
งานหนายามนี้ปะนี่
ไหลเข่าไหลเข่าเนาะ
จ้างอีเด้ยามนี้ปะนี่
บ่ได้
ยามบักคักเลยพญายดวงเด่นเจ้า
ห่วย ได้เนาะ
แมน
มันมันปังก็ต้องยามล่ะ
โอ้ยข่อยดีใจน้ำเล้าอีหลีสมกันแล้วอยากจัด
โอ้ยบ่ได้อัปโหลดแต่โดนเป่าเอ้ย
อัพถ่ายวันนี้อัพตอนเช้า
เออบรรยากาศก็เศร้า
ครับไปมาอุ๋งอิงครับ
เนี่ย
<laughs> ปักพวกปักพวก ขวัญขวัญขวัญ มาแล้วลิงหน่อยมาแล้วมาเป็นเซเลอร์มูนมาเนี่ย
ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บหากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดวงใจ ของหนึ่งวงของหัวหน้าวงเด้อเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นกับอีลาพอลำขอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนตอบลำเพิ่นว่าลำเทื่อนี้ เอฟ ซี นำเขา
มานะมานะ
หัวหน้าวง ยังดีใจ ผมยืนงง พอหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาขอลำขอลองได้บ่ ร้องไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางตัวยามเช้า บ่เก่งแต่ว่าพอแต่สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ ให้เรียนร้องให้เรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี น้องเขา กราบลุกตั้งให้ลุกตา เพิ่นเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ ห้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ